สุดอาลัย อดีตดาวดัง ลาลับฟ้าในวัย 86 ปี ย้อนรอยข่าวเศร้าของวงการเพลงวันนี้เป็นข่าวเมื่อปี 2561 ศิลปินนักร้องเพลงลูกกรุงรุ่นใหญ่ เอมอร วิเศษสุด เจ้าของผลงานเพลงดังมากมาย เช่น แฟนซีชีวิต แรมพิศวาส ลมทะเล อาถรรพ์สวาท กุลสตรีเป็นต้น ได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2561 ที่บ้านพักจังหวัดเชียงใหม่ ในวัย 86 ปี เอมอร วิเศษสุดเกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2475 บ้านเกิดของเธออยู่ใกล้ๆกรมอู่ทหารเรือ บางกอกน้อยฝั่งธน ชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นนักร้องประกวดล่ารางวัลตัวยงคนหนึ่งในยุคนั้น โดยประกวดร้องเพลงตามงานวัดและวงรำโทน ตั้งแต่อายุ 12 ปี เคยร้องเพลงของกรมโฆษณาการ และมักจะชนะเลิศการประกวดแทบทุกครั้ง เรียกได้ว่าได้รับรางวัลชนะเลิศมากมายมานับไม่ถ้วน การก้าวเข้าสู่วงการเพลง เฉลิมแก้วสมัยนักร้องประจำวงดนตรีดุริยางค์ทหารเรือ เป็นผู้ชักนำเธอเข้าไปเป็นนักร้องประจำวงดนตรีดุริยางค์ทหารเรือเมื่อปี 2490 ซึ่งขณะนั้นเธออายุได้ 15 ปี อยู่ที่นั่นไม่นานนักสมยศ ทัศนพันธ์นักร้องรุ่นพี่ได้แต่งเพลงชื่อว่าแม่ของลูกให้เธอร้องบันทึกเสียงเป็นครั้งแรก แต่ว่ายังไม่ดัง ต่อมาได้ร้องเพลงที่2ชื่อเพลงว่าลมทะเล โดยร้องคู่กับสมยศ ทัศนพันธ์ทำให้ชื่อของเธอพอเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงในยุคนั้น เธอได้บรรจุเป็นนักร้องประจำกองดุริยางค์ทหารเรือเมื่ออายุได้ 18 ปี ชื่อของเอมอร วิเศษสุดมาโด่งดังทั่วประเทศตอนที่ได้ร้องเพลงจากการประพันธ์ของครูพยงค์ มุกดา เริ่มจากเพลงอาถรรพ์สวาทแฟนซีชีวิต ซึ่งมีเนื้อร้องดังนี้ เขาแต่งแฟนซีมากมีต่างสีต่างสัน ดูแล้วแพรพันแข่งขันกันงามหนักหนาฉันแต่งอย่างนี้มิใช่แฟนซีนะท่านเจ้าขา เพราะยากแค้นอนาถาแม้แต่เสื้อผ้าไม่มีชิ้นดี แม้นเปรียบแฟนซีก็เป็นแฟนซีชีวิต มองแล้วต้องคิดชีวิตของคนเหล่านี้ ล้วนแตกต่างกันเหมือนผ้าแพรพันหลายหลากมากสี รวมทั้งคนจนมีสุดแต่วิถีที่ตนเกิดกาย เพลงอื่นๆที่เอมอร วิเศษสุดได้ขับร้องจากปลายปากกาของครูพยงค์ มุกดา ก็เช่นเพลงใครจะรักคุณเท่าฉัน กัลยาณี และยังมีเพลงดังอื่นๆจากหลายครูเพลง เช่นเพลงอดีตรักใต้ร่มริงโง อดีตรักริมฝั่งตาปี คำอุทาหรณ์ กุลสตรี เพลินมาลี โอ้ดวงใจ อารมณ์สวาทกะเหรี่ยงลาวัลย์ สาวขบเผาะ ไม่มีเธอที่บางแสน รักหรือลวง เป็นต้น เอมอร วิเศษสุดรับราชการอยู่กับกองดุริยางค์ทหารเรือราวๆ10 กว่าปี จนได้รับยศพันจ่าเอกหญิง ก็ลาออกมาเป็นนักร้องรับเชิญทั่วไป ในบั้นปลายชีวิตหลังจากเลิกร้องเพลง เธอไปอยู่กับลูกที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าก็ยังเพลิดเพลินอยู่กับเสียงเพลง โดยรับเชิญไปร้องตามกลุ่มแฟนคลับต่างๆ ของจังหวัดเชียงใหม่อยู่เป็นประจำ แม้กระทั่งเมื่อปี 2557 ในขณะที่เธออายุได้ 82 ปี ก็ยังรับเชิญมาร้องเพลงในงานดนตรีในสวนของกรมประชาสัมพันธ์ เธอยังร้องได้ไพเราะน่าฟัง แม้ว่าตัวเลขอายุจะมากแล้ว แต่วันนี้เธอจากวงการเพลงไปแล้วครับ ด้วยวัย 86 ปี ขอให้ดวงวิญญาณของเอมอร วิเศษสุด จงไปสู่สุคติภพด้วยเถิด Huadee Channel ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์ พัทลุงสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ที่ท่านได้เรียบเรียงไว้และอนุญาตให้นำมาเผยแพร่ ขอบคุณมากครับ